ก็เป็นที่ทราบดีนะฮะ ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์ท่านก็ห่วงเรื่อง GAP เพราะ GAP เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยกับการที่เราจะไปส่งออกต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ก็ที่ขอมาประมาณหกร้อยรายเนี่ยก็คงจะค้างอยู่ประมาณสองร้อยรายคราวนี้สองร้อยรายเนี่ยวันพุธเนี่ยที่จะถึงนี่นะฮะก็คงจะออกให้หมดเลยแต่คราวนี้มันจะมีส่วนที่ขอเข้ามาใหม่แต่นี่ส่วนขอเข้ามาใหม่เนี่ยเราขอต้องนับเป็นหนึ่งไปก่อนนะฮะแล้วก็เราก็จะทำให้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 เร็วที่สุดถามบอกว่าทำไมถึงขอเยอะ ความจริงแล้วกรมวิชาการเกษตรทำงานเชิงรุกมากกว่านะคะแล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ทำงานประสานกันพอเกิดเชิงรุกปั๊บเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าใจมากขึ้นพอเกษตรกรเข้าใจมากขึ้นเกษตรกรก็รวมตัวกันขอมากขึ้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขอมาเยอะแล้วทำไมถึงยังไม่ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีทำให้รู้ว่าเกษตรกรมาสนใจ GAP เยอะทำให้ผู้ขอเนี่ยมากขึ้นนะแล้วก็ประสานทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็กระตุ้นเรื่อง GAP ดีอันนี้ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นความล่าช้านะคะถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยเพราะขอมาเป็นพันเราก็พยายามทำให้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ทางกรมวิชาการตรงนี้แล้วก็สหกรณ์พื้นที่นะคะ ก็ได้ช่วยตรงนี้ด้วยนะคะอย่างที่สหกรณ์ของทาง
เกษตรพรหมคีรี
พรหมคีรีเนี่ยต้องขอขอบคุณมากเลยเพราะว่าทางพรหมคีรีเนี่ยก็ไปช่วยกรมวิชาการไปช่วยกรมส่งเสริมสหกรณ์ไปช่วยทำเอกสารต่างๆกรมตรวจบัญชีก็เข้าไปด้วยเข้าไปเรื่องการทำบัญชีอันนี้ค่ะตั้งแต่ว่านครศรีธรรมราชเนี่ยรวมตัวกันมัดเป็นเกลียวแล้วก็พากันไปได้จริงๆเลยคิดว่า ไม่เกินสิ้นปีที่ขอใหม่เนี่ยอีกไม่กี่เดือนน่าจะสองสามกี่เดือนฮะ
ประมาณไม่เกินสิงหาจบ
สิงสิงหาคมครับจบสิงสิงหาคมนี้เรา
ไม่เกินสิงหาเนี่ย ทั้งใหม่ที่ขอมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้
เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยสองพันสี่ร้อยจบหมด
อ่า
ครับ
ถามว่า สองพันสี่ร้อย เนี่ยมันมากมายไหมมันมากมากได้เลยถือว่าประสบความสำเร็จมากแต่จะจบในเดือนสิงหาเนี่ย สองพันสี่ร้อย รายจะจบในเดือนสิงหาถือว่าเป็นเชิงลึกที่เราจะเอามาเป็นต้นแบบนะคะของนครศรีทางนครศรีธรรมราชเราจะเป็นต้นแบบเลยว่าอันเนี้ยคือเชิงลึกที่ประสบความสำเร็จก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมวิชาการแล้วก็สหกรณ์พื้นที่นะคะแล้วก็กรมตรวจทำบัญชีพร้อมกันไปหมดเลยมันเป็นทางน้ำที่ไปกันพร้อมต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทำไมเราถึงมาที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยมีการขอ GAP มาก ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ สองพัน กว่าทำไมยังไม่ได้ สองพัน กว่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นยอดของยอดใหม่เข้ามานะตามที่ท่านรองนายกท่านเข้ามาว่าเอ๊ะทำไม GAP ของนครนครศรีธรรมราชเนี่ยช้าหรืออย่างไรไม่ได้ช้านะคะออกไปตลอดนะ แต่ต้องขอขอบคุณส่วนราชการของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชมากเลยทำให้ พื้นที่เข้าใจคำว่า GAP ประเทศไทยมากขึ้นก็เลยทำให้มีการขอมากขึ้นแล้วก็ สองพัน กว่าเนี่ยไม่เกินเดือนสิงหาเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยค่ะท่านผู้ว่ามีอะไรไหมคะเชิญเชิญ
ก็ไม่มีครับก็ต้อง
เชิญเชิญ
ก็ต้องขอบคุณทางรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวันนี้ที่ลงมาในพื้นที่แล้วก็ทางเกษตรกรที่เป็นชาวสวนมังคุดก็มีกำลังใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเตรียมการเพื่อการส่งออก นอกจากที่เราจะได้เรื่องของการตลาดการส่งออกแล้วนั้นในการเตรียมดูแลสวนนวัตกรรมสมัยใหม่วิธีการจัดการนะครับวันนี้ทางฝ่าย กระทรวงเกษตรทั้งอธิบดีในลงมาทั้งหลายกรมนะครับก็คิดว่าตรงนี้จะทำให้ผลผลิตของนครศรีธรรมราชที่จะออกสู่ตลาดปีนี้จะเป็นมังคุดพรีเมียมจะเป็นมังคุดเกรด เอ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นมังคุดคุณภาพเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วกันครับ
ค่ะขอเชิญท่านอธิบดี
อืม ผมอยากให้สัมภาษณ์กันมากกว่า
อ่าทางทางนี้เกษตรกรที่ได้รับไปค่ะ
เกษตรกร